สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันแล้วนะครับ เมื่อในคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงสายพันธุ์ของน้องแมวนะครับ ซึ่งเรามาดูกันว่าคลิปนี้จะมีสายพันธุ์อะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่เจ้าเซอร์เซอร์นะครับจาก Alice in Wonderland แมวที่มีนิสัยพิลึกซึ่งมาพร้อมกับรอยยิ้มอันสุดหล่อนะครับ หรือจะเป็นเจ้า Push จาก Push in Boots นะครับ เจ้าแมวสายผจญภัยนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าแมวสองตัวนี้นะครับ เป็นแมวสายพันธุ์เดียวกันก็คือสายพันธุ์ British Shorthair นะครับ ลักษณะโดยทั่วไปของเจ้าแมวพันธุ์นี้นะครับ จะมีลักษณะก็คือลำตัวขนาดกลางถึงใหญ่ อกกว้างคอหนา ขาแข็งแรง และขนจะมีความหนานะครับ ซึ่งเจ้าแมว British Shorthair นี้จะมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามแต่ตัวนะครับ โดยจะมีนิสัยสุขุม มีความจงรักภักดีต่อเจ้าของ เลี้ยงง่ายและเป็นมิตรกับสิ่งต่างๆนะครับ ตัวต่อไปก็คือเนียสจากเรื่อง Pokemon เองนะครับ เจ้าแมวพูดได้ที่อยู่กับแก๊งล็อกเก็ต เจ้าแมวตัวนี้เป็นแมวสายพันธุ์ Japanese Bobtail ลักษณะโดยทั่วไปคือมีขนาดตัวระดับกลางๆ รูปร่างยาวเพรียว หูตั้งสูงและยื่นมาด้านหน้า มีหางสั้นเป็นเอกลักษณ์ ขนที่มีทั้งขนสั้นและยาว แล้วแต่สายพันธุ์ย่อยๆของมันนะครับ ขนค่อนข้างนุ่มมีทั้งสีขาว สีส้ม และแบบสีผสม ลักษณะของแมวสายพันธุ์นี้นะครับ จะมีความอ่อนหวานและฉลาดมาก ชอบเล่นกับคนที่เล่นกับมันนะครับ มันเรียนรู้ได้ไวและเข้ากับมนุษย์ได้เป็นอย่างดี เนียสนั้นมีต้นแบบมาจากแมวกวักนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปก็คือ ไซ และ แอม จาก Lady and the Tramp นะครับ แมวสุดแสบและเจ้าเล่ห์จากเรื่องซาวไวกับไอ้ตูบ แมวไทยแท้ขนสั้นของเราได้ออกมาเฉิดฉายให้โลกได้รู้จักกันแล้ว เจ้าแมวสองตัวนี้เป็นแมวสายพันธุ์วิเชียรมาศเองนะครับ แมววิเชียรมาศบางตำราเรียกแมวแก้ว เป็นแมวไทยโบราณ ลักษณะโดยทั่วไปเป็นแมวที่มีแต้มสีน้ำตาลเข้มอยู่ เก้า จุดบนตัว ได้แก่ที่ปลายเท้าทั้งสี่ ปลายหูทั้งสอง ปลายหาง บนจมูก และที่อวัยวะเพศ ลำตัวเป็นสีครีม มีในตาสีฟ้าเป็นประกายสดใส หางยาวเรียว คล้ายเสือ และสำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็คือลูน่าจากเรื่อง sailor moon แมวผู้พิทักษ์จากดาวมัว สายพันธุ์ในเรื่องไม่เคยได้บอกนะครับว่าเป็นสายพันธุ์ใด แต่จากการลองเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับ ตรงกับสายพันธุ์ Bombay cat นั่นเองนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้เกิดจากการผสมระหว่างแมวสายพันธุ์เบอร์มิสและแมวสายพันธุ์ american shorthair นะครับ รูปร่างมีขนาดกลาง หัวโต หน้าผากกว้างกลมนะครับ หูกว้างและเอียงไปทางข้างหน้า ตากลมโต มีตั้งแต่สีทองไล่ไปจนถึงสีทองแดง ขายาวปานกลาง มีลักษณะนิสัยอ่อนโยนไม่ก้าวร้าว สามารถปรับตัวเข้ากับแมวตัวอื่นๆได้ดีและชอบอยู่กับมนุษย์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับน้องแมวที่อยู่ในโลกของภาพยนตร์ และสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ารอติดตามชมครับว่าจะมีอะไรมาให้ชมกันนะครับ บ๊ายบายครับ